ชี้นู่นชี้นี่อาชี้
ใส่รองเท้าพ่อ
เอารองเท้าเดี๋ยวก็สะดุดหรอกนะ
ใส่เท้าด้วยนะ
เดี๋ยวกับปากคาบ
เออเดี๋ยวสะดุดเดี๋ยวสะดุดส้น
ไหนหันมายิ้มสิคะ เงยหน้ามายิ้มหน่อ
ทางนู้นทางนู้นหาคุณแม่
ยยิ้มทางนี้หน่อย
หาคุณแม่
ถ้าอย่างนี้มันกระเบาเนาะ อันนี้
อ่ะแล้วเจอช่างไหมครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหนักไหม หนักไหม เออวางวางวาง วางเนี่ยเอาใส่ใส่ใส่ไม่ต้องถือใส่ หนูใส่เลยใส่
ปะปะ
เดินใส่รองเท้า มาทางนี้หน่อยค่ะ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนมองไปทางนู้น
เก่ง แม่เดินเก่งจริงเลย
เงยหน้าขึ้นมายิ้มหน่อยค่ะ เงยหน้าขึ้นมายิ้มให้หน่อยอ่ะต้องถอดรองเท้าด้วย
มีวิกมา
อ่ะ
ยายใส่ เลยจะมาใส่ตรงนี้ไม่ใช่ใส่
มันหัวเปียกอยู่เดี๋ยวก่อนแล้วกัน
ยายใส่วันหัวเราะใส่
อืม
ใส่ให้ดูหน่อยดิ ใส่แล้วสวยไหม ใส่แล้วสวยป่ะ
เอามา
ใส่แล้วสวยไหม
อืม
เอ๊ะ ทางนี้ทางนี้หน่อย
<laughs> หน้าหวานเลยนะ อื้อหือหล่อ
ยิ้มหวาน
ยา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 
หล่อจังเลยสวยจังเลย
ตาวันนี้มือบ้านหัวเราะ
สวยจังเลยยิ้มยิ้มยิ้มด้วย
เดี๋ยวยิ้มลูกยิ้มยิ้ม